ก็ถือว่าเป็นการปลูกกระชายที่ได้ผลดีมากๆนะคะ อันนี้พี่อ้อก็แค่ปลูกในขวดพลาสติกนะคะ ขนาด 500 ml นะ ก็จะได้กระชายหัวประมาณนี้เลยค่ะ แล้วเดี๋ยวพี่อ้อก็จะเอาไปขยายพันธุ์ต่อนะคะ ก็จะปลูกอีกค่ะ ปลูกทิ้งไว้ประมาณ 6 เดือนแบบนี้แหละค่ะ เดี๋ยวเราก็จะได้กินกระชายอีกนะคะ ซึ่งก็เป็นกระชายปลอดสารนะคะ <laughs> พี่อ้อจะพาทุกคนมาเก็บหัวกระชายกันนะคะ ที่ทุกคนเห็นอยู่นี่ก็คือกระชายที่พี่อ้อปลูกไว้ใน ขวดพลาสติกนะคะ อันนี้ก็ปลูกมาเป็นเวลาสักประมาณเกือบ6 เดือนแล้วนะคะ ความจริงกระชายเนี่ยก็สามารถที่จะเก็บผลผลิตได้ตอนประมาณสัก 6-7 เดือนนะ ซึ่งก็เป็นช่วงเวลาที่หัวกระชายเขาโตเต็มที่นะคะ ถ้าเก็บหลังจากนั้นก็จะทำให้หัวเขาฝ่อลงนะ หรือว่าถ้าเก็บเร็วกว่านั้นก็จะทำให้หัวไม่โตเต็มที่นะคะ อันนี้พี่อ้อก็รอจน ใบเขาเหี่ยวแห้งแบบนี้เลยนะคะ ก็อายุได้ประมาณ 6 เดือนแล้วนะ ก็คิดว่าจะเก็บแล้วนะคะ ซึ่งก็อาจจะระยะเวลาก็อาจจะเร็วไปนิดนึงนะ แต่ว่า ก็เก็บได้แล้วค่ะ เพราะว่าใบเขาแห้งเหี่ยวหมดแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาลุ้นกันนะคะว่าเนี่ยมีทั้งหมด 16 ขวดนะคะ ก็จะมาลุ้นกันว่าจะได้หัวกระชายเยอะแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวพี่อ้อก็จะ ยกเขาไปวางไว้บนโต๊ะนะ เพื่อที่จะ ผ่าขวดนะคะ เก็บหัวกระชายได้ง่ายขึ้นนะคะ <laughs> เพราะอันนี้เขาจะอยู่ ต่ำไปนิดนึงค่ะ ถ้าให้นั่งทำตรงนี้ก็คงจะปวดหลังนะ เดี๋ยวเราจะยกขึ้นไปบนโต๊ะแล้วก็ ไปเก็บหัวกระชายกันค่ะ ส่วนใบของกระชายนี้นะคะ พี่อ้อก็จะเอาไปทำปุ๋ยนะ เราก็ไม่ทิ้งนะคะ สามารถที่จะเอาไปทำปุ๋ยได้เลยค่ะ พอเราเห็นว่าใบเขาเหี่ยวแบบนี้นะคะ เหี่ยวแห้งแบบนี้ก็แสดงว่า ได้เวลาเก็บผลผลิตแล้วค่ะ ทำปุ๋ยได้นะคะ ปลูกกระชายใส่ขวดเนี่ยก็สะดวกดีนะคะ เพราะว่าบางทีเราไม่มีพื้นที่เนาะ ปลูกทิ้งไว้ค่ะ ประมาณ 6 เดือน 7 เดือน มาดูอีกทีก็โตแล้วนะคะ <laughs> พี่อ้อก็จะใช้กรรไกรนะคะ ตัดแบบนี้เลย การที่เราปลูกกระชายในขวดพลาสติกเนี่ย ก็จะทำให้เวลาเราเก็บกระชายเนี่ย เราเก็บได้ง่ายนะคะ เราก็จะใช้วิธีตัดขวดแบบนี้ ดูสิ ลุ้นช่วยกันนะคะ ดูซิว่าเราจะ ได้กระชายหัวใหญ่หรือเปล่านะคะ มีหัวจริงด้วยค่ะ <laughs> โอ้ย ตื่นเต้นนะคะ ตื่นเต้น เนี่ยค่ะ ได้อยู่นะ แต่ว่าตอนนี้เขาเปื้อนนะคะ เปื้อนดินนะ เดี๋ยวต้องเอาไปล้างค่ะ <laughs> โอ้ยดีใจจังเลยอ่ะ เนี่ยค่ะ ก็ได้หัวกระชายแบบนี้นะคะ ก็ใหญ่พอสมควรเลยนะคะ เดี๋ยวพี่อ้อก็จะผ่าไปเรื่อยๆเลยค่ะ ผ่าไปทุกขวดนะคะ ที่เห็นดำๆแบบนี้ก็เพราะว่าเมื่อวานน่ะพี่อ้อก็ยังรดน้ำเขาอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยจะเป็นแบบเหมือนดินโคลนนะคะ เดี๋ยวพี่อ้อก็จะเอาไปล้างน้ำค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็มาลุ้นกันนะคะว่าเราได้กระชาย หนักเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวพี่อ้อจะชั่งกิโลให้ดู <laughs> โอ้ยดีใจอ่ะ <laughs> ก็ได้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวพี่อ้อก็จะล้างน้ำให้สะอาดเลยค่ะ ก็ได้เยอะอยู่นะคะ เดี๋ยวเราไปชั่งน้ำหนักกันค่ะ ก็มีทั้งหัวเล็กหัวใหญ่ปนกันไปนะคะ ก็ได้ประมาณนี้นะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวพี่อ้อก็จะลองชั่งน้ำหนักดูนะคะ ว่าจะได้สักประมาณเท่าไหร่นะ เพื่อความสะดวกนะคะ พี่อ้อก็จะเอาใส่ถุงก๊อบแก๊บนะคะ แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ค่อยเอาไปชั่งเนาะ ก็ได้เยอะอยู่นะคะ <laughs> ดูสิได้เท่าไหร่ ว้าว ได้1กิโลกับอีก1ขีดนะคะ ก็ถือว่าเป็นการปลูกกระชายที่ได้ผลดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่าพี่อ้อก็ปลูกในขวดพลาสติกนะคะ ขวดขนาด 500 ml เองนะ เป็นขวดเล็กๆนะคะ ใช้เวลาประมาณ 6 เดือนนะ ใครที่อยากจะทดลองปลูกนะคะ ก็สามารถที่จะย้อนกลับไปดูคลิปของพี่อ้อได้นะคะ เพราะว่าเคยทำคลิปปลูกกระชายในขวดพลาสติกเอาไว้นะ ซึ่งก็เป็นการปลูกที่ง่ายมากเลยค่ะ พี่อ้อก็ได้อธิบายไว้อย่างละเอียดละออเลยนะคะ ก็กลับไปรับชมได้เลยนะ พี่อ้อก็หวังว่าคลิปนี้ก็คงจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านที่ได้ชมนะคะสำหรับใครที่ชอบการทำคลิปของพี่อ้อก็อย่าลืมติดตามคลิปต่อไปด้วยนะสำหรับวันนี้พี่อ้อก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ